เด้อครับกินข้าวแลงมาที่นี่ครับ เวลากินข้าวแลงครับ มาซิมก่อนหมูแล้วอันไหนแซ่บกว่าหมูพ่อ
หมกไข่ปลา
หมกไข่ปลาเพราะว่า นี่ครับหมกไข่ปลาสลิด
ใส่อีตูใส่อีตู
หอมพออีตูเพราะว่า ป่นแมงดาเนี่ยพ่อเป็นไงบ่หอมเพราะว่า มีไก่ครับ ไก่ต้มน้ำปลาแล้วก็ไก่อบมีต้มหน่อไม้
น้อยหน่อย น้อยหน่อยนะ
ลวกผัก แล้วก็ผักแตงครับของหวานมื้อนี้ครับม่วงหนึ่งลูก อันนี้ทั่วนี่ล่างแล้วครับแต่มัดมากคือครับ
มันด่านมาติดกับปลาร้า
เพราะว่าบ่ต้องใส่ปลาแดกแมงดาจั่งสิหอมบ่ครับ
ใส่แต่ใส่หลายใส่หน่อย ถ้าปลาแดกมีกลิ่นเหม็นบ่ต้องใส่เลย
ครับเอาปั่นนอนผู้เดียวอยู่ใต้ ปั่นปั่น กินข้าวเร็ว แม่ไปใส่ล่ะ แม่ไปอาบน้ำนะครับ อันนี้เป็นหน่อไม้บงนะพ่อ หน่อไม้บงนะครับเด้อ
อืมนั่นแหละ
เจือดบ่ล่ะพ่อ เจือดเพราะว่า บอกก่อนครับ อ่อนๆเลยนอนนั่งดินมั้งครับเดี๋ยวเบิ่ง ในการ ข้าวเหนียวครับ ปั่นมาแล้ว ต้องมือครับอาหารอีสาน กับขาแมงดาพร้อมนะครับป่น ปลาดุกใส่แมงดา ตำด้วยต้มน้ำแม่ อืม เข้ากันครับแซ่บมาก สุดยอด
ปลาร้าบ่ดิ
น้ำซุป ครับแซ่บ
ตัวแถมมันนำ
นี่น้ำซุปพร้อมครับไก่ต้มน้ำปลา น้องผักไก่ไงครับ เดี๋ยว หมกไข่เดี๋ยวลองครับแต่ว่าตอนนี้ แซ่บต้น ป่นแมงดาอยู่ นะครับ บ่ได้ นี่ถึงครับผมแกะได้อยู่อันนี้ปาดง่ายกว่า กินข้าวเหนียวดิ แบบนี้เลยกินง่าย คนก่อนครับ หอม ด้วยข้าวใส่ ครับ แซ่บมาก ขมนิดหน่อย ไม่ขมหลาย แซ่บมากครับผม ติดใจป่นเลย เดี๋ยวต้อง นี่ครับ ขอซิมไปแล้วเพราะว่าแซ่บกว่าหมู่ หอมผักอีตู หมกไข่ปลาสลิด
ของแพง
หมกอันนึงอยู่ในเตาเลยครับ
เออว่ากัน
เนาะ หอมมัน อร่อยมาก
ไข่ปลาสลิดของแพงครับหมอ
ในวันกี่แล้วจักบาทเก้าบาท แซ่บดีครับ มันๆหอมๆเรียกว่าสุดยอด
ปลาสลิด
ปลาสลิดมันแซ่บทุกส่วน
แม่นดีว่ะ
ไข่มันก็แซ่บ
ปลาแดกกระแซ่บ
ทอดแห้งแซ่บ
แซ่บ
ปลาแดกก็แซ่บ
มันแซ่บมันปลาอิโซะ ปลากิน มันแซ่บปลาอิโซะของแซ่บตัวมันใหญ่จริง หลาย
เดี๋ยวมาหาได้ถึง
บ่สบายบ่แซ่บ
เดี๋ยวชิมคาครับที่ คาเผา หอมหอม แซ่บดีแม่หมกไข่ปลา สุดยอด นี่ครับ
มองหน่อยหนึงในตาเนี่ยบอก
อืม กินของว่าจะ ได้พักก่อน
ตาไม่รถเนี่ย
อิ่มหรือเปล่าอิ่มไว้
นอนเป็นกินข้าวเดือดไร เขามาเลยนอนนะ มันสิบห้านาทีกับสี่ทุ่ม
นี่ครับ ขา
ฮัลโหล
หอมหอม กับป่นครับ ป่นแบบ เนื้อปลายังเป็นตอนอยู่แม่ต่ำบ่
แซ่บเนาะ
อืม
ป่นปลาดุก
แซ่บมากครับ
เด้อแฟนคลับเอ้ย ไอ้ที่ทอนกินบ่เนาะป่นปลาดุก กินแต่ปลาข้าวหน่อยเนาะ
แซ่บดีครับ
หอมแมงดาพร้อม
อืม
คือหอดพ่อใหญ่เลยวะ
สุดยอดครับ
คือหอดอีพ่ออีแม่เลย ป่นแมงดา
ต้มผัด
ครับ แล้วก็ปอกหน่อไม้ครับ นี่ผักสดหน่อไม้กับป่น
แขนมันนะ
ข่ากับหอม รู้ไหม ข่าแซ่บกว่าเด้เขาก็ป่นเถอะเด้น่ะ
แต่ว่าเขียวที่มาสามัคคี
กินหมอนอ่อนมันเถอะเนาะ ผักใส่ใหญ่อยู่นะ
อืม พอไปซื้อเบียร์มาให้ปลูกเนาะ ก็เบียร์มานำบ่แม่นบ่
ปลูกง่ายเถอะเด้ผักมัน
อืม
เนี่ย ทำไม
วนพักเดียวของคู่ตุ๋ยบอก
อืม
มีคนละอย่าง
ผักใส่ใหญ่เลย
โอ้ใน
ลวกแซ่บค่ะ มาปลูกใส่กระถาง บ่ได้ย่างไป
มันหมดซื้อกินเอา
หือ
หาปลูกเลย
เอากามาให้พร้อมนึง บ่
ซื้อกินเอา
แล้วไป
จังแซ่บซื้อเขากิน
ไม่ถึงไหน
มันก็หาปลูกมันผักแซ่บ
ไม่ง่าย
อืม แบบ
มันบ่ขมคักตรงขมพอดี ลวกแซ่บ
อืม
นี่ครับ ป่นแมงดาใส่แมงดาสุดยอด
อืม
แต่มาผักใส่ไง ครับ ผมไม่หน่อย ใส่อ้อมกบก็สิได้ก็แม่ง ได้บ่แม่ง
ได้บ่ออมกบออมปลาไหล ลวกกิน ออมปลาดุก
สุดยอด นายใช้ลูกโดดน้ำแมงมกไข่ปลา ไม่เข้ากันป่ะแม่ เอาแบบเละๆผมครับนี่ลูกโดดทั้งอยู่แซ่บแล้วเนี่ย ลืม ลูกโดดใส่อีกหน่อยครับ แซ่บมาก อันนี้จะจงใบเขาปั่นครับ ไก่อบ
ลวกลวกกินเพื่อน
ปั่นมุกกินมาแม่
อืม อาหาร
นี่ครับ ปั่นนักเลงปั่นมากินเขา เต็มถาดด้วยผมเต็มจานด้วยทั้งหัวอาหารทั้งเนื้อไก่ เดี๋ยวกิน
แล้วเดี๋ยวกันมากิน
ปลาเผา ครับหมากคน สุดยอด
น้ำซุปผมเจียมาเลยไม่ค่อยค่อยตี ไว้อยู่เฮียผม น้ำส้มซีอิ๊วใส่
อยากให้มันหอมหอมแมงดากว่านี้ไหมแม่หาหน้าตำแต่แจ่วแมงดาเลยเด้อแม่เด้อ
จะเจ้ากันว่า
อืม
บ่ต้องใส่ปลาแดก
นั่งเลยนะแม่จงมาให้จัง
ถือว่าอีกสองตัวรวด
ต้องกี้
อืม
พริกดิบตำใส่
ค่อยจะดู
ปิ้งกบตัวนึง ใส่คนโต
ครับผักครับสุดยอด
ใส่ผัก
สูตรมัน
ตื่น
บ่ต้องต้ม ดูกบก็ได้ทั้งด้าน ปิ้งมาฟักตำเป็นซอยกระป๋อง ตำใส่พริกกี้แบบเป็นแมงดาน้ำ
แซ่บทุกส่วนดีครับ
ฮ้อนลงก่อยจักหน่อย
เพราะว่าปลาสลิดแซ่บทุกส่วนดี
กินบ่แซ่บไปหาหมอ
สุดยอด
พิจารณาตะของ
มันดีครับหอม เฮ็ดหยังก็แซ่บไข่นะ ผมแนะนำเลยนี่ป่นกับหน่อไม้ เข้ากันที่สุด ลวกผักพวกนี้ครับ แซ่บผัก กินอยู่ทุ่งทุ่งทาให้แซ่บครับ แซ่บบรรยากาศ กินอยู่ไฮ่อยู่นาครับ มันจะได้บรรยากาศความแตกแบบ เดี๋ยว นี่แหละ ผักใส่ เข้ากันกับป่น มันกินยากหน่อย มันหยาบ จะกินหมอนอ่อนมั้ง
กินใบมัน
อืม กินใบมันแบบว่า
กลางมันมาเลย
กลางมันหยาบ
เล่นแบบมั่ว
อืม
มั่ว
นี่ลองสดเบิ่งครับ เบิ่งในคลิปไถให้เอาลงเลยพ่อไถให้อยู่ว่าน
บ่ไปใช้ยัง
ครับมองครับ ส่วนนี้ ท้าใจครับเต็มคำ เป็นแนวทับแสบ สุดยอดนี่ บางที่แม่กินได้กินสบายนะครับ
มันฮ้อนตุดตุด
ขนมอ่อนๆผู้ชายมัน
เนี่ยมาส่งฮอดของง่ายเนี่ย โอ้ มันน้ำบ่ออก อืม
ยังไง
ต้มฮ้อน
ต้นหอมมันเข้ากันที่กัน มันไปใช้แล้ว ข้าวสองคนนี่พ่ออิ่มแล้ว
อยู่ไหน กินอยู่ตลาดข้ามห้าวกับตาย เรื่องอะไร
ปั้นไม่กินเลย คนอื่นกินข้าวหมดปั้นไม่กินคนเดียวเว้ย เขาสิเบิดติ๊บแซ่บครับ เขาสิเบิดติ๊บ มัดจักบาทแม่ผักใส่
สิบบาท
สิบบาท เดี๋ยวหลายนะครับ ใส่ไง หวานยังไงคงกินแล้วก็ ลองลวกผักแม่ ผักอยู่ดีครับ เย้ยังไงอยู่ แบบ แล้วหมกไข่ปลามาแกะอีกไหมอิ่มแล้วผม
นี่ค่ะ
แซ่บเลยครับหมกไข่
กินนอน
แซ่บสุดๆ เมื่อกินโดนครับแซ่บเลย ก็แม่งมากมาก หมก ยอด แซ่บมาก แกงนะ หวานเลยนะ พอกินแล้วก็ มีข้าวแห้งไหม มีข้าวแห้งนี่เป็นบวชแซ่บครับถ้าใส่กะทิกระป๋องมันจะบ่แซ่บมันจะบ่หอม ให้ขนมต้องใส่มะพร้าวขูดเองสดๆ หอมสุดยอดมากเลย ต้องกินได้ไหมไก่ ไม่กินเลย ลงไปแบ่งเขา ครับแกง ยอด แซ่บมากครับมื้อนี้ มึงไม่หลายหน่วยตรงนั้น อันนี้เครื่องเดียวเลย ครับหมกไข่ปลายังเหลืออยู่ แล้วมีของหวานอีก ไปไปดูนักเลงปั้นก่อน ไอ้ไม่กินข้าวนี่ เอ้าใช่แล้ว อืม
นอน
ไม่ใช่ไม่เห็น โอ้ยเขาไปนอนที่นอนในตึงกันบ่
อืม
ที่นอนนั่งห่างกับมักกันบ่หุ่นทางในหุ่นครับ โอ้ย
นอนอยู่มันจะ
นอนน้ำกันทั้งสันเลยสันบ่
นอนอยู่หุ่นจังบ่ย่าน
เออ
มันจะย่านมันแรงอยู่
ไอ้ขี้กลัวปั้น ไอ้ไม่เออขี้เกียจไม่ไปตลาดทุกวันนี้นี่เออนอนแล้ว
ดับดับไฟ
นอนแล้ว
บ่ดับไฟบ่มานอนหรอก
เฮ้โห อืม
ดับไฟแล้วมันนอนแมวหัวมานอน
โอ้นอนข้างไอ้ตึงเลยสันบอก
อืม
จะไม่กินข้าวเดี๋ยวมันก็เดสมอเด้เด้อกินข้าวเด้อ ขอบคุณครับที่ติดตามเดี๋ยวมาคลิปหน้าครับผม